ทำไงให้ลืมรักแรก เขาเป็นคนแรกทุกอย่าง คนแรกทุกอย่างอย่างเช่น สอนให้เราหัดเดิน สอนให้เรารู้วิธีตักข้าวเข้าปาก สอนให้เรารู้วิธีบอกเวลาปวดฉี่ เวลาต้องการเข้าห้องน้ำต้องทำยังไง ล้างก้นทำยังไงอย่างนี้เหรอคะ คนแรกคนนี้เหรอ คนแรกของคุณไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เหรอ ว้ายดันเป็นเขาซะงั้น ดันเป็นแฟนคนแรกซะงั้นที่สอนเราวิธีเข้าห้องน้ำ วิธีหยิบแปรงสีฟัน อายุได้กี่เดือนที่มีเขาเข้ามาเนี่ย ยังเป็นเบบียังใส่ผ้าอ้อมยังคลานอยู่ใช่ไหม แล้วมีเขาเข้ามามาสอนว่าวิธีตั้งไข่เดินด้วยสองขาทำยังไงเป็นเขาเหรอคะ เอาดีๆ เขาไม่ได้เป็นคนแรกขนาดนั้นหรอก จิตเรามันปรุงแต่งไปเองว่าคือเขา เขาเข้ามาเขาพาไปดูหนังไปกินข้าวไปโน่นนี่นั่น ก็ก่อนหน้านั้นทำไมเราไม่ทำเองอะก่อนหน้านั้นทำไมเราไม่พาตัวเองไป experience สิ่งเหล่านั้นเองอะเขาไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลย เขามาทำอะไรให้คะ พาไปสำรวจดาวอังคารหรือเปล่า ก็ไม่ สิ่งที่เขาทำก็คือพาไปกินข้าว ไปดูหนัง คอย take care นู่นนี่นั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถทำให้ตัวเองได้อยู่แล้ว แต่คุณไม่เคยทำ แล้วคุณก็ดันไปเจอเขา ซึ่งเขาก็มาทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรียกว่า bare minimum ตรงเนี้ย คุณก็เลย assume ไปว่า โอ้โห เขาคือคนแรก เราไม่ appreciate บ้างเหรอคะ ตอนที่พ่อแม่เราสอนว่าเข้าห้องน้ำทำยังไง แปรงฟันทำยังไง ตักช้อนเข้าปากทำยังไงไม่ให้มันหกเลอะเทอะทำไมเราไม่ appreciate กับพ่อแม่เราบ้างที่เขาเป็นคนแรกที่สอนเราอะคิดใหม่ ตั้งสติ ไอ้สิ่งแรกที่เราพร่ำเพ้อพรรณนาเนี่ยอะไร มันมีอะไรพิเศษที่เราไม่สามารถทำให้ตัวเองได้บ้าง วันนี้เขาไม่อยู่แล้วก็สานต่อค่ะ ก็ทำต่อไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ สิ่งแรกๆนั้นที่คุณไปคิดว่ามันแรกๆนั่นแหละ คุณก็ทำให้ตัวเองซะ เราจะได้รู้สึกว่าเออ เราก็ทำให้ตัวเองได้นี่หว่า ไม่เห็นต้องให้ผู้ชายคนไหนผู้หญิงคนไหนมาทำให้เราเลย อย่าเพิ่งจิตปรุงแต่งกันมากเกินเธอ คนแรกอะไรนักหนา คนแรกจริงๆคือพ่อแม่เธอค่ะ คนแรกสุดคือใครรู้ป่ะ หมอทำคลอดค่ะ คนที่ตัดสายสะดือให้เธอค่ะ อันนั้นคนแรกค่ะ แรกจริง ๆ คนที่จับตัวเธอเป็นคนแรก คนที่เห็นหน้าเธอเป็นคนแรกอะหมอกับพยาบาลค่ะ